สวัสดีครับเพจโกงข้อสอบนิติรามนะครับเรายังอยู่ในส่วนของอาญาหนึ่งอยู่ก็คือในเรื่องของการบันดาลโทสะนะครับบันดาลโทสะคืออะไรทุกคนทราบดีนะฮะก็คือโกรธนะฮะโกรธเสร็จปุ๊บก็เดินไปทำร้ายกันเลยทีเดียวเหมือนพี่คนนี้ฮะโกรธปุ๊บก็เดินไปตบเลยอย่างเงี้ยนะฮะอันนี้เขาเรียกว่าการบันดาลโทสะที่น่าสนใจคือการบันดาลโทสะตามกฎหมายเนี่ยเขาว่าไว้ว่าอย่างไรก็ต้องมาดูตามประมวลกฎหมายอาญานะครับมาตราเจ็ดสิบสองนะครับ ผู้ใดบันดาลโทสะโดยถูกข่มเหงอย่างร้ายแรงด้วยเหตุอันไม่เป็นธรรมจึงกระทำความผิดต่อผู้ข่มเหงในขณะนั้นศาลจะลงโทษน้อยกว่าที่กฎหมายกำหนดเพียงใดก็ได้นะครับแต่เน้นไว้นิดนึงว่าแต่จะไม่ลงโทษเลยไม่ได้นะครับยังไงก็ต้องลงโทษแต่อาจจะลงโทษน้อยกว่าเช่น กำหนดไว้ว่าโทษนี้สิบปีอาจจะเหลือแค่หนึ่งปีสองปีอันนี้แล้วแต่ศาลเลยแต่จะจะไม่ลงโทษเลยเนี่ยไม่ได้นะครับ ก็ต้องมีบ้าง <laughs> ทีนี้หลักเกณฑ์ของการกระทำความผิดเพราะบันดาลโทสะเนี่ยจะแบ่งออกเป็นทั้งหมดสามกรณีนะครับหนึ่งคือผู้กระทำความผิดต้องถูกข่มเหงด้วยเหตุอันไม่เป็นธรรมการถูกข่มเหงอาจจะถูกทำร้ายถูกตบหัวถูกว่าถูกใช้วาจาเสียดสีหรือเป็นกิริยาเย้ยหยันสบประมาทก็ได้นะครับแต่ต้องว่ามีพฤติกรรมที่ร้ายแรงและไม่ชอบธรรมพอสมควรนะครับ โดยที่ไม่ต้องข่มเหงผู้กระทำผิดก็ได้อาจจะข่มเหงผู้เกี่ยวข้องใกล้ชิดเช่นภรรยาสามีพี่สาวน้องสาวนะครับลูกพ่อแม่ได้หมดนะครับ ทีนี้การข่มเหงนั้นต้องเป็นเหตุให้ผู้กระทำความผิดบันดาลโทสะนะครับต้องเป็นเหตุเดียวกันนะครับไม่ใช่ว่าเป็นอีกเหตุหนึ่งแล้วไปทำอันนี้ไม่ได้นะครับต้องเป็นเหตุให้ผู้กระทำความผิดบันดาลโทสะแต่ตัวที่น่าสนใจคือผู้กระทำความผิดเนี่ย ได้กระทำความผิดต่อผู้ข่มเหงในขณะนั้นในขณะที่กำลังโมโหกำลังโกรธอยู่นะครับคือการบันดาลโทสะจะต้องไม่ขาดตอนนะครับไม่ขาดตอนเป็นยังไงครับเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะครับ เช่น ในกรณีผู้ตายเนี่ยนะฮะลอบทำชู้กับภริยาของจำเลยนะครับจำเลยกลับมาจากธุระนะฮะเปิดมุ้งโอ้โหเห็นภาพตำตานะเห็นพอดีเลยฮะก็เลยเอาขวานเนี่ยไล่ฆ่าจนตายนะครับอันเนี้ยถือว่าหนึ่ง มีการข่มเหงไหม มีการข่มเหงอย่างร้ายแรงไม่เป็นธรรมไหมโอ้โหแน่นอนเล่นชู้กันเลยทีเดียวนะครับเป็นเหตุให้กระทำความผิดเพราะบันดาลโทสะไหมใช่ก็ตรงนั้นเลยนะครับในขณะนั้นไหมใช่เพราะว่าเห็นปุ๊บก็เอาขวานไล่จามเลยเนี่ยนะครับแต่ขณะเดียวกันถ้าเป็นโจทย์เดียวกันเกิดพอเห็นปุ๊บเปิดมุ้งไปเห็นภาพตำตาปุ๊บกลับไปสงบสติอารมณ์หนึ่งชั่วโมงแล้วค่อยกลับมาฆ่าไอ้อย่างนี้ไม่ได้นะครับอย่างนี้ถือว่าการบันดาลโทสะขาดตอนนะครับก็จะถือเป็นเหตุให้การ บันดาลโทสะมาลดโทษตรงนั้นไม่ได้เพราะว่ามันขาดตอนไปแล้วนะครับหรือในกรณีหนึ่งนะครับผู้ตายเนี่ยไล่ตามน้องสาวจำเลยเพื่อข่มขืนนะฮะจำเลยก็เลยไล่เอามีดนะฮะฆ่าผู้ตายจนตายไปนะครับเช่นเดียวกัน นะครับมีการข่มเหงไหมอาจจะไม่ข่มเหงกับตัวผู้กระทำความผิดโดยตรงแต่ก็ข่มเหงกับผู้ที่มีความเกี่ยวข้องก็คือเป็นน้องสาวนะครับจึงเป็นเหตุให้ บันดาลโทสะแล้วก็ทำความผิดไหมใช่และทันทีไหมทันทีนะครับการบันดาลโทสะไม่ขาดตอนนะครับ ผลของการกระทำความผิดเพราะบันดาลโทสะจะเป็นเหตุให้ลดโทษนะการบันดาลโทสะเนี่ยในตามกฎหมายเนี่ยถือว่าเป็นเหตุลดโทษเพราะ ผู้ศาลจะลงโทษผู้กระทำความผิดน้อยกว่าที่กฎหมายกำหนดเพียงใดก็ได้แต่จะไม่ลงโทษเลยไม่ได้ยังไงก็ต้องลงโทษแต่ก็จากสิบปีอาจจะเหลือหนึ่งปีอะไรเงี้ยนะครับเพราะนั้นตรงนี้ต้องดูให้ดีนะครับ ตัวอย่างข้อสอบนะครับก็จะถามตรงๆเลยว่าการบันดาลโทสะมีหลักกฎหมายและผลอย่างไรบ้างให้อธิบายและยกตัวอย่างก็จะเป็นเหมือนที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ หรืออย่างที่สองเป็นโจทย์ตุ๊กตาครับเช่นนายชัยกับนายสมศรีนะฮะเป็นภรรยาด้วยกันนะครับนายชัยไปราชการที่ต่างแดนนะครับเมื่อกลับมาถึงบ้านนะครับนางสมศรีได้เล่าให้นายชัยฟังว่านายโกนะครับได้มาข่มขืนกระทำชำเราตัวเองนะครับขณะนั้นนายนายชัยก็เลยโกรธมากนะฮะพกปืนไปฆ่านายโกนะครับ แล้วก็เอาปืนเล็งยิงนายโกจะสังเกตเห็นว่ามันครบทั้งสามเงื่อนไขคือหนึ่งมีการข่มเหงนะครับไม่ได้ข่มเหงนายชัยโดยตรงแต่ข่มเหงภรรยานะครับเกิดเป็นเหตุให้บันดาลโทสะไหมใช่เพราะว่ามันก็เป็นเหตุเดียวกันลิงก์กันนะครับทันทีไหมก็เมื่อรู้ปุ๊บก็ไปปั๊บไม่ใช่ว่าพอรู้ปุ๊บ อะไรฮะไปดื่มเหล้าสงบสติอารมณ์หนึ่งชั่วโมงก่อนแล้วค่อยไปฆ่าอย่างนี้ไม่ได้อันนี้ก็รู้ปุ๊บไปปั๊บนะครับอันนี้ก็จะเป็นโจทย์ตุ๊กตานะครับ ทีนี้เวลาออกข้อสอบเนี่ยมันก็จะไม่ออกชั้นเดียวหรอกมันก็จะออกแบบบูรณาการไม่งั้นไม่ใช่นิติศาสตร์รามคำแหงใช่ไหมครับนะฮะ ก็โจทย์เดียวกัน นะครับโจทย์เดียวกันว่านายชัยนางสมศรีเนี่ยเป็นภรรยากันนายชัยไปราชการกลับมาบ้านปุ๊บ แฟนเล่าให้ฟังว่านายโกเนี่ยมาข่มขืนนะครับโกรธมากก็เลยเอาปืนนะฮะจะไปฆ่านายโกพอพบนายโกเสร็จปุ๊บยกปืนขึ้นเล็งจะยิงนายโกถ้าแค่นี้ก็ต้องมาดูว่านายโกตายไหมใช่ไหมฮะ ถ้าเล็งปุ๊บได้ยิงไปนะครับ ยิงไปปุ๊บนายโกไม่ตายก็จะเป็นความผิดฐานฐานอะไรฮะฐานพยายามหรือยังไม่ทันได้ยิงมีคนมาห้ามก่อนอาจจะเป็นแฟนมาห้ามอะไรเงี้ยนะครับก็เป็นความผิดฐานพยายามฆ่านายโกแต่จะมีเหตุลดโทษเพราะทำไปเพราะบันดาลโทสะ อันเนี้ยคือจะจบหนึ่งชั้นแต่โจทย์มันก็จะออกว่าแต่นายโกเหลือบเห็นพอดีนะฮะจึงชักปืนมายิงถูกนายชัยได้รับบาดเจ็บอ้าวนะครับ โดยกระสุนปืนเนี่ยไปถูกนางสมศรีซึ่งตามมาตามนายชัยมาด้วยความเป็นห่วงถึงแก่ความตายอีกต่างหากนะครับอันนี้จะเป็นโจทย์บูรณาการที่จะซ้อนประมาณสามชั้นถึงสี่ชั้นนะครับทีนี้ก็ต้องมาดูว่า นายชัยและนายโกเนี่ยมีโทษทางอาญาอย่างไรมาดูกรณีของนายชัยก่อนนะครับการกระทำของนายชัยเนี่ยเป็นการกระทำที่กระทำความผิดไปแล้วแต่ไม่ตลอดเพราะว่าอะไรฮะชักปืนยิงละแต่ว่ากระสุนยังไม่ออกนะครับโดนนายชัยเขายิงเคาน์เตอร์มาซะก่อนนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นความผิดฐานพยายามกระทำความผิดนะครับเพราะกระทำยังไม่ไปไม่ตลอดนะครับ ทีนี้แต่ในกรณีของการกระทำความผิดก็คือการพยายามฆ่าของนายชัยเนี่ยทำไปเพราะบันดาลโทสะนะครับเนื่องจากถูกข่มเหงอย่างร้ายแรงด้วยเหตุอันไม่เป็นธรรมนะครับและได้กระทำในขณะนั้นนะครับ ขณะที่ทราบเลยไงขณะที่ทราบว่าเอ้ยพอทราบปุ๊บก็ทำปั๊บเนี่ยนะครับอันนี้ก็จะเป็นเหตุให้ลดโทษนะครับก็คือจะลดโทษเพียงไรก็ได้แต่จะไม่ลงโทษนายชัยเลยเนี่ยไม่ได้นะครับแต่ในกรณีของนายโกเนี่ยนะครับที่น่าสนใจอันหนึ่งก็คือว่า เอ๊ะนายโกอ้างเหตุพยายามป้องกันตัวได้หรือเปล่านะครับถ้าเราจำกันได้นะครับการป้องกันตัวตามกฎหมายเนี่ย ส่วนหนึ่งจะมีข้อยกเว้นว่าซึ่งผมอาจจะไม่ได้พูดนะฮะข้อยกเว้นคือการป้องกันตัวนั้นเนี่ยตัวเองเนี่ยจะต้องไม่เป็นผู้ก่อเหตุตั้งแต่ต้นนะถ้าตัวเองเป็นผู้ก่อเหตุตั้งแต่ต้นเนี่ยจะอ้างเหตุป้องกันตัวไม่ได้นะครับเช่นในกรณีนี้เนี่ยนะครับ นายโกเนี่ยจะอ้างเหตุป้องกันตัวโดยชอบด้วยกฎหมายไม่ได้เพราะว่านายโกเนี่ยเป็นผู้ก่อภัยเองคือไปกระข่มขืนกระทำชำเราเขาอะแล้วจะมาอ้างว่าแบบพอเขาจะมายิงแล้วป้องกันตัวเนี่ยอันนี้ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นอันที่หนึ่งเนี่ย อ้างไม่ได้แล้วว่าป้องกันตัวนะครับถึงแม้ว่ามันจะเข้าเกณฑ์ก็ตามนะครับอันที่สองก็คือว่า อืม การกระทำของนายโกเนี่ยก็คือยิงไปละแต่ว่าการกระทำนั้นไม่บรรลุผลก็คือไม่ตายนะครับก็ความผิดฐานพยายามฆ่านายชัยอันนี้ชัดเจนนะครับแล้วก็อ้างการป้องกันตัวไม่ได้นะครับส่วนในกรณีที่ปืนเนี่ยกระสุนปืนเนี่ยไปโดนนางสมศรีถึงแก่ความตายเนี่ยนะครับก็ถ้าเราจำกันได้ในส่วนของมาตราอะไรครับมาตราหกสิบนะครับก็คือจะเป็นในกรณีผลของการกระทำนั้นไปเกิดแก่นางสมศรีโดยพลาดไปนะครับก็ต้องรับผิดฐานฆ่าคนตายโดยเจตนาก็คือฆ่านางสมศรีตายโดยเจตนาก็จะเอาในส่วนของมาตราหกสิบมาบูรณาการด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ออกข้อสอบค่อนข้างบ่อยรองมาจากที่ผมได้พูดไปเมื่อ part สักครู่ part ที่แล้วเนาะอันนี้ก็ต้องพยายามเก็บให้ได้นะครับก็ฝากไว้สำหรับเพจโกงข้อสอบนิติรามนะครับวันนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับขอให้โชคดีในการสอบวันพรุ่งนี้ด้วยนะครับสำหรับใครที่สอบออนไลน์ส่วนของภูมิภาคครับสวัสดีครับ